ท่านอาจารย์เข้ามาแล้ว กำลังล่าเหยื่อเลย ไปบอกอาจารย์เจ้าว่าตอนนี้ยังไม่ควรลงมือ
ที่แท้ก็เบงเง็กแห่งสำนักชวนจิน พวกเราจะประนีประนอมนางมารสักครั้งหนึ่ง
เจ้าหลอกถามวิชาข้า
ฮะ ทำไงดีเนี่ย ก๊วยเจ๋งเจ้าต้องขี่ม้าแดงไปตามท่านเตมูจิน รีบไปด่วน ท่านเตมูจิน ข้าเซนกุลกับ เลมูฮากำลังวางแผนก็จะลอบทำลายท่าน ฮะฮะฮะ เตมูจิน
เจ้าเป็นใคร
ข้าก๊วยเจ๋งสิทธิ์เจ็ดประหลาดกังหนำเฮ้อฮ่า เจ้าเป็นชาวใต้ซองนี่ทำไมถึงยอมรับใช้พวกใต้กิม
พวกท่านจะอยู่ฝ่ายเดียวกับเราหรือเป็นปรปักษ์
เอาชนไว้
ข้าจะแต่งตั้งเจ้าเป็นราชบุตรเขยดาบทอง
ท่านแม่
ท่านอาจารย์ ข้าต้องรักษาคำมั่นสัญญา
ท่านแม่ไม่ต้องเป็นห่วง พวกเราจะจัดการให้เอง อาจารย์แย่แล้ว มามามาแดงข้ามันเลือดออกมันมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกมันไม่ใช่เลือดแต่มันคือเหงื่อสีแดง
เฮ้ยเราจะไปนั่งคุยกันในร้านไม่ได้หรือไง ข้าเดาว่ามันน่าจะเป็นเหงื่อโลหิตในตำนานใช่ไหมน้องสาม
ถูกต้องแล้วครับมันเป็นม้าวิเศษในประวัติศาสตร์ที่หายากมากของประเทศใต้อ๋องซึ่งสามารถวิ่งได้วันละพันลี้เชียว
ในอดีต ฮั่นบูฮ่องเต้ต้องการม้าเหงื่อโลหิตไปครอบครอง ทุ่มเททั้งเงินทองและยกทัพมาตีประเทศใต้อ๋องเพื่อชิงม้าพันนี้โดยเฉพาะ แต่ยังถึงกับหาไม่ได้เนี่ย
โอ้โห ใช่แล้วก๊วยเจ๋งนี่คือม้าวิเศษเหงื่อโลหิตที่ในรอบร้อยปีก็ยังยากจะพบผ่านสักตัวหนึ่งเจ้าต้องดูแลมันให้ดีๆแล้ว
อ่ะ อาหารมาแล้วรับประทานกันก่อนเถิด เรียนวิชาประวัติศาสตร์กันอยู่นั่นแหละ เมื่อครู่ข้าได้ยินเรื่องราวใหม่ๆหลายเรื่องเลย ท่านพี่ใหญ่มีโสตประสาทยอดเยี่ยม ท่านบอกพวกเรามาเถอะท่านได้ยินเรื่องข่าวใด หลายเรื่องอยู่ เรื่องแรกสตรีโต๊ะข้างๆนั้นเขาตั้งใจจะปล้นม้าแดงเจ้าเพื่อเอาไปถวายคุณชายของพวกนาง
ฮะสสตรีใดที่ที่โต๊ะข้างเรามีสตรีด้วยเหรอไม่เห็น้
โอ ยแค่นี้ก็ไม่เห็นไอ้พวกสตรีชุดขาวที่เหมือนมาสค์ไรเดอร์ตรงนั้นน่ะเดินไปนู่นเลยล่ะ
ฮะสตรี นึกว่าบุรุษชุดขาวนั่นน่ะ
พวกนางมาจากเขาอูฐขาวอินดินแดนใส่หัวคุณชายของพวกนางไปชุมนุมกับชาวยุทธจักรร้ายกาจอีกหลายคนที่ปักกิ่งงานนี้จะมีความสำคัญอย่างใหญ่หลวงอาจมีผลร้ายต่อดินแดนไซสอง
แต่พวกเรามีนัดประลองฝีมือที่เมืองเกียร์เฮงพวกเราคงไม่มีเวลาไปสืบเรื่องราวที่เมืองหลวงหรอก
กุ้ยจิงเจ้าไปตามนัดที่เมืองเกียเองเองก่อนส่วนพวกเราจะไปสืบเรื่องสำคัญที่ปักกิ่งเมื่อได้ความแล้วพวกเราจะตามเจ้าไปทีหลัง ถูกต้องกุ้ยจิงจะได้หาประสบการณ์เพียงลำพังสักครั้ง ขอขอข้าไปด้วยครับอาจารย์เถอะนะครับ
อย่าทำเป็นเด็กนะจะโตแล้ว
ข้าขอร้อง เจ้าไปก่อนนะนะ
อย่างงอแงนะ
อีกไม่ถึงเดือนพวกเราจะตามเจ้าไปเจอเอง
อย่างงอแงไอ้เด็กดื้อ ก็ก็ได้ครับ ก๋วยเจ๋ง เวลาเจอศัตรู สู้ไม่ได้ให้หนี ครับท่านอาจารย์
คุณหนูน้อยมาให้เราจับซะดี
กรุณาเปิดทางด้วยค่ะ
จะกลัวอะไรเราไม่กินเจ้าหรอกนะสวยดีนะ
อาจารย์สั่งว่าไม่ต้องลงมือได้ข้าต้องลองดู
หลีกไป ไป ไปตามไปตามไป
ม้าแดงเอ๋ยวันนี้เราผจญภัยกันเยอะนะ พักผ่อนกันสักหน่อยดีกว่า เฮ้
เฮ้ยออกไปเจ้าของร้านตะคอกออกไป
ไม่ออก ออกแล้วข้าจะเอาอะไรกิน หรือว่าที่นี่ไม่ใช่ร้านอาหาร แต่เป็นโรงเลี้ยงสัตว์ ที่นั่งนั่งกันอยู่เนี่ยใช่คนหรือเปล่า
พูดอะไรไม่รู้เรื่องไปกิ้ว
น้องชายเจ้าหิวเหรอมามาเดี๋ยวข้าเลี้ยงเอง
จริงพูดเล่นเนี่ย
เฮ้ยพูดจริงสิเจ้าเจ้าดูผอมแห้งแรงน้อยมามามากันกินกันเสี่ยวเออขอสเต็กแกะสองที่เด้อ
มานั่งด้วยกัน
ท่านสั่งปุ๊บก็เสิร์ฟปั๊บนี่คือเนื้อแกะของท่าน
อ่าน้องชายถ้าทางเจ้าหิวงั้นกินของข้าก่อนนะ
อืมไม่กินอ่ะดูงั้นๆข้ากินไม่ลง
อ่าอ่าเจ้าไม่ชอบเหรออ่างั้นงั้นเจ้าสั่งสิ่งที่เจ้าชอบสิ
<coughs> งั้นข้าสั่งแล้วนะ เซียวเออเอาผลไม้เชื่อมสี่อย่างและผลไม้สดมากินเรียกน้ำย่อยแล้วจัดอาหารมาแปดอย่างข้าต้องการนกกระทาไฟแดงผัดตีนเป็ดแกงจืดลิ้นไก่กระเพาะกวางหมักเหล้าหวานเอ็นวัวตุ๋นเนื้อกระต่ายฝอยกุ้งชุบแป้งทอดขาหมูเปรี้ยวหวาน
เออเออท่านขอรับคือเออคืออาหารพวกนี้ราคาแพงมากเลยนะครับ
อะไรกลัวข้าไม่มีเงินจ่าย
คือเอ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 อ
ดูสิมีคุณชายคอยเปย์ข้าอยู่ตรงนี้ทั้งคนจริงไหมคุณชายจริงไหม
อ่านี่คือค่าอาหารนะแท่งเดียวพอไหม
ว้าวคุณชายพอครับพอจะสั่งอะไรอีกไหมครับสั่งได้ครับสั่งได้
ไหมคุณชายอาหารดีๆทั้งนั้น
ฮ่าฮ่าข้ามาจากมองโกนะข้าเลี้ยงอินทรีต้องสองตัวเนี่ย
แล้วเหรอน่าสนุกดีนี่
แถมตอนนั้นนะตอนข้าขี่ม้าเหนือโลหิตไปช่วยท่านเตมูจินน่ะลุ้นมากเลยแบบโอ้โหไม่รู้จะทันหรือเปล่า
ฮ่าฮ่าเป็นเรื่องที่ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
แถมตอนนั้นนะมันข้าศึกยังโอบล้อมพวกเราไว้ทั่วทุกสารทิศ
พี่ชายท่านชื่ออะไรเหรอข้าชื่ออึ้งยง
ข้าชื่อกวยเจ๋ง
ก๊วยเจ๋งชื่อนี้ฟังดูเท่จังเลย
<laughs> คือเกิดมาเกิดมาทั้งชีวิตข้าไม่เคยมีใครชมชื่อว่าชื่อข้าเท่เลยมาแต่สั่งอาหารเพิ่มไหมเซเวอร์
เซียวเออร์สั่งอาหารเพิ่ม
สั่งอาหารเพิ่มหน่อย
อาหารจะหมดร้านอยู่แล้วเว้ย
หน่อย
น้องอึ้งยงนี่เราคุยกันมาสามชั่วโมงแล้วข้ายังอยากฟังเจ้าคุยอีกเจ้านี่แสนรู้เอ้ยมีความรู้เยอะจริงๆเยอะกว่าทุกคนที่ข้าเคยรู้จักอีกพูดเก่งด้วย
ข้าก็ยังอยากอยู่กับพี่ชายต่อไปเรื่อยๆคุยได้ทั้งชีวิตเลย
อย่างกับเราเคยรู้จักกันมาก่อนงั้นแหละ
ฮ่าชาติที่แล้วเราคงทำบุญด้วยกันมาเยอะ
<laughs> ตอนนี้ก็ก็ใกล้มืดค่ำแล้วนะเจ้าเออเจ้ากลับบ้านไปก่อนเถอะไปพักผ่อนเถอะนะนะนะ
พี่ชายรังเกียจข้าหรือ
เออเออ
ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนน้องชาย
มีอะไรอีกล่ะ
อ่าอากาศหนาวเย็นเจ้าเอาเสื้อข้าไปจะได้อุ่นๆนะ แล้วก็อ่านี่เงินและทองแท่งเจ้าเก็บไว้ใช้ซื้ออาหารอีกเลยส่วนม้าแดงของข้าถ้าเจ้าอยากได้ข้าก็ยกให้เจ้านะ
พี่เจ๋ง
เอาน้องยง น้องยง
โลกนี้มันช่างแคบจริงๆ จริงด้วยแคบแคบ ที่อาจารย์อาของพวกข้าฮูทงไฮฉายามังกรสามหัวเจ้ากราบซะสิ
ไปเรียกอาจารย์ของเจ้ามาเคลียร์กับอาจารย์อาข้าสิ
อ่าตอนนี้อาจารย์ข้าติดธุระ
เฮ้ยจริงอะป่าเฮ้ยไม่เชื่อเราแกล้งมาเดียวโอ้เจ้าเล่ห์แล้วไม่เชื่อมั่ว
จะอยากหาเรื่องเข้ามาเลย เฮ้อสามหาวข้าไม่อยากรังแกเด็ก พรุ่งนี้ตอนเที่ยงพาอาจารย์ของเจ้าไปเจอที่ป่าสนดำชานเมืองด้านตะวันตก เจ้าอย่าหนีล่ะ
ใช่จะเด็กโสโครกจะหนีล่ะอามนัดนะเว้ย เชิญชิมครับเชิญชิมขนม baked potato อร่อยที่สุดในแดนล่าสิบตำลึงเท่านั้นนะครับสิบตำลึง
ฮัลโหล ข้ามาแล้ว ฮัลโหล เฮ้ยแหมพวกนี้นี่นัดเที่ยงแล้วแต่ late กันซะเอง ไหนนะเอ๊ะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
อาจารย์อาพวกท่านไปไหนล่ะ แล้วพวกท่านไปขึ้นไปเล่นอะไรวันนั้น คิดถึงชิงช้าวัยเด็กหรือไง
โอ้ยกวนจีรีบปล่อยพวกเราลงไปช่วยพวกเราจี
<laughs> ข้าไม่โง่หรอก ข้าว่าพวกท่านน่ะอยู่บนนั้นน่ะก็ดีแล้วนะ อ่ะอยู่ต่อไปแล้วกันน่ะ เอ๊ะถือว่าใครจับพวกเขาแขวนไว้เนี่ย เฮ้ย ใช่อาจารย์หรือเปล่า คิดไม่ออก ค่อยคิดใหม่ ปักกิ่ง เมืองหลวงใต้กิม โอ้ อากาศเมืองหลวง เร่เข้ามาครับ เร่เข้ามา นิยายออกใหม่ เรื่องศพอารยะ นิยายดีนักเขียนดี กิมย้งยังชิดซ้าย เขาบอกเขาบอก กลิ่นอายอารยธรรม
เอ้ยเอ้ยไปดูตรงนั้นเร็วไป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 
มีอะไรกัน
โอ้แพ้อีกรายแล้ว ไม่น่าคนนี้คนได้ขึ้นขานแน่
มีท่านใดสมัครมาลองอีกไหมครับ เชิญครับเชิญ
ๆใครจะสมัครเอ่อใครอยากโดนตืบ
ไม่มีใครแล้ว หิมะก็จวนตก เก็บของกันเถอะลูก
จริงๆก็อยากได้เมียแหละแต่คนนี้มันเก่งเกิน
ช้าก่อน
ไหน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 ใครใคร
ข้าขอประลองด้วยคน
ไหน
หากชนะ ข้าจะได้แต่งงานกับแม่นางคนสวยนี่ใช่ไหม
เราสองพ่อลูกเป็นคนพเนจรต่ำต้อย คุณชายท่านรูปงาม หล่อเหลาเปี่ยมด้วยสง่าราศี ฐานะคงสูงส่ง
ไม่เป็นไรข้าจะไม่ต่อยตีให้บุตรสาวของท่านเจ็บปวดหรอก
ท่านล้อข้าเล่นแล้ว ข้ายากจนต้องเปิดการแสดงหาเงินประทังชีวิต อีกประการครั้งนี้ไม่ใช่การประลองธรรมดา แต่เป็นการประลองเลือกคู่ ซึ่งมีความสำคัญต่ออนาคตบุตรสาวของข้าพเจ้า คุณชายโปรดอโหสิ
ไม่ต้องพูดมาก ข้าต้องการประลอง
เดือดดูเดือดยัง
เชิญแม่นาง ข้าไม่เคยเจอผู้หญิงเก่งเหมือนเจ้าเลย
เฮ้ยหมุนเป็นลูกข่าง
เจ้างดงามดั่งดอกไม้แรกแย้ม
ไม่ต้องพูดมาก
ข้าชอบเจ้านะ
จีบกลางเวที รองเท้ารองเท้าไปเลี้ยว ไปคู่เลย
พอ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 คุณชายท่านชนะแล้ว ขอทราบชื่อแท้คุณชาย
ไม่จำเป็นกระมัง
งั้นข้าพักอยู่ที่โรงเตี๊ยมตะวันตก
เราไปคุยกันที่นั่นเถิด
เอาตัวแข็งกลับบ้านบ้านกลับบ้าน
หิมะเริ่มตกแล้วข้าควรรีบกลับบ้านไม่มีเวลาคุยไปแบบ
ทำงี้ได้ยังไงเรื่องแต่งงานเป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่เรื่องเล่น
<laughs> ตลกหน้าข้าประลองเล่นๆเองใครจะเสียสติไปแต่งงานกันจริงๆเล่า
ใช่แล้วเต็มเต็มกะลาหัวเนี่ยองค์ชายเราสูงส่ง
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
ปกติมีแต่ผู้หญิงปฏิเสธผู้ชายผู้ชายปฏิเสธ
คิดว่าใจบ้าหรือไง ชนะก็แต่ง
เจ้า
ชนะก็
เจ้าดูถูกพวกเรา
แล้วเป็นไง
เอารองเท้าลูกข้าคืนมาแล้วเราเลิกลากัน
ข้าจะเก็บมันไว้ดูเล่นตอนไม่มีอะไรทำ
ไอ้นี่โลก
ได้มาสู้กัน
มาทำพ่อตา
เออ
แต่งกันเลยเนี่ย
เออ
แต่งพ่อตาแต่งเมียเขา
วิชามาหิต
ช่วยไม่ได้ฝีมือเจ้าเอง
ยังไปไม่ได้
เฮ้ยอะไรกันอีกญาติเจ้าหรือไง
ไม่ใช่ข้าข้าชื่อกัวเจ๋งเป็นศิษย์ของเจ็ดประหลาดกังหนำ
ใคร
เจ็ดประหลาดกัง
ใครถามหลีกไปเจ้าโง่
ไม่หลีก
หลีกหลีกหลีก
อย่าไปอย่าไปไม่ไม่ท่าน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 ต้องแต่งงานกับนางก่อน
หลานชายช่างมันเถอะ อย่าไปยุ่งกับเขา
อ่ะ งั้นก็ได้แต่ท่านต้องคืนรองเท้านางไปก่อน
เฮ้ย เรื่องมากจริง หลีก
ไม่ เอาแล้วยกสอง เออเออสำเร็จนั่นอีกแล้วอาจารย์อาเราต้องช่วยองค์ชายไหม
ไม่จำเป็นหรอกองค์ชายเก่งกว่าปล่อยไปเถอะเดี๋ยวมันก็แพ้เอง
ที่ที่องค์ชายใช้เป็นวิชาสกัดชวนจริง
ใช่แต่ตอนทำร้ายไอ้แก่นั่นดูเหมือนวิชาสังกัดอื่นนะ
ถูกต้องดูแล้วคล้ายวิชามารพวกท่านทราบหรือไม่วิชาใด
ไม่รู้อ่ะองค์ชายคงเรียนจากหลายสำนักอ่ะ
ฮะ ฮะ เฮ้ยเด็กโสโครกอยู่นี่นะ
จะดีนะ ตามตามตาม
ฮ่าสวัสดีพี่ชายสบายดีไหม
เอานั่นน้องยงดิน้องยงน้องยงเอาเฮ้ยมันอยู่ในกระดังเราก็เลยตามตามอย่าให้มันหนีรอดตามพี่แบบนี้พี่พี่ไปไหนวะตามมันหยุด หยุด เปิดทาง
เฮ้ย อะไรนักหนาวะเนี่ย ฮะ ท่านแม่ ท่านแม่ครับ หิมะตกแล้วท่านออกมาข้างนอกทำไมครับ อากาศหนาวอย่างนี้แม่อาจป่วยได้นะครับ
ก็เจ้าน่ะสิออกมาเล่นนอกบ้านมัวแต่ต่อยตีกันกลับบ้านเราเถิด
โถท่านแม่ ใครมันใส่ใครข้า ข้าแค่ออกมาเที่ยวเล่นแก้เหงาเท่านั้น มามางั้นเดี๋ยวเรามากลับบ้านพร้อมกันนะครับ
ถ้าไม่อาจไปไอ้ ไอ้ไอ้ บอกไป ถ้าไม่อาจไป
บังอาจมากไปแล้ว
ฮะลูกคังหยุดเดี๋ยวนี้
ฮะ เป็นไปไม่ได้
เห็นทีก็ต้องช่วยองค์ชายหน่อย
เจ้าเป็นใคร
ขอคารวะท่านคือประมุขค่ายแซ่แพ้ใช่ไหม
ถ้าใช่แล้วจะทำไม เจ้าคือใคร
อาตมาเฮงชุยจากสำนักชวดจิน
ที่แท้ท่านคือเฮงชูอิด ฉายาเซียนเท้าเหล็ก หนึ่งในเจ็ดบรรพชิตจินผู้มีชื่อเสียง ข้าเสียมารยาทแล้ว
ไม่บังอาจเพียงแต่ข้าขอวิงวอนให้ท่านเมตตาหลานชายท่านนี้ได้หรือไม่ข้าไม่รู้จักเขามาก่อนแต่ก็รู้สึกถูกชะตาของเขามากๆ
เมื่อท่านเอ่ยปากข้าขอร้องข้าจะขัดได้อย่างไรเล่า เชิญท่านนักพรต
ขอบคุณท่านประมุขแพ้เสียงโล ส่วนเจ้าเจ้าอาจารย์เจ้าชื่อชื่อแซ่ใด
ข้ามิอาจเอ่ยนามท่านได้ ท่านสั่งห้ามเอาไว้
อาจารย์ของเจ้ามีไฟแดงหนึ่งเม็ดบนแก้มซ้ายใช่หรือไม่
ถูกต้อง
ฮะ เจ้าเป็นศิษย์พี่ของพี่คูซุกิจริงๆอาจารย์เจ้าไม่ได้สอนหรือว่าสำนักชวนจิตเรามีกฎอย่างไรเจ้ารังแกทำร้ายผู้อื่นข้าต้องแจ้งให้อาจารย์เจ้าลงโทษเจ้าสถานหนัก
แย่แล้ว ขอคารวะท่านนักพจน์ ข้าขอเชิญท่านกับพี่ชายท่านนี้ไปพักที่บ้าน ข้าจะได้เลี้ยงตอบแทนเป็นการขออภัย ข้าขอน้อมรอพวกท่านอยู่ที่วังเตียอ๋อง ข้าต้องขออำลาไปก่อน เพราะต้องพาท่านแม่กลับวัง เชิญท่านแม่กลับบ้านเถิด
ขอบคุณท่านผู้อาวุโสที่ช่วยชีวิต เจ้าก็กล้าหาญมากมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น
ขอบคุณท่านนักพรต ที่เมตตาช่วยเราสองคนพ่อลูก
โอ้ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไรแผลท่านเป็นอย่างไรบ้างขอข้าดูหน่อยสิ เป็นรูห้าจุด ข้าครับคล้ายว่าเคยเห็นแนววิชานี้ที่ไหน นึกไม่ออก แผลเป็นรูลึกถึงกระดูกวิชาอำมหิตจริงๆหลานสาวเจ้าชื่ออะไรหรือ
ข้าพเจ้ามุกเนียมชื่อค่ะ
มารดาเจ้าเล่า
ก็เอ่อท่านสิ้นบุญไปก่อนแล้วค่ะ
อาการของพ่อเจ้าหนักเอาการเจ้ารับเงินนี่ไปก่อนเอาไว้ใช้จ่ายพอพาพ่อจะพาพ่อจะไปหาหมอพรุ่งนี้ข้าจะมาดูอาการใหม่ ส่วนเจ้าหลานชายไปพักกับข้าก็แล้วกัน ขอรับ เออท่านนภพเออข้าขอเวลาสักครู่ได้ไหมข้าขอไปบอกเพื่อนข้าก่อน
เพื่อนหรือโอเคได้สิ
แต่เอ๊ะเขาไปไหนแล้วล่ะเนี่ยเมื่อกี้ยังเห็น
จ้าเอ๋ตัวเองฮ่าฮ่าพี่ชายนี่ช้าจริงๆเลย
อ้า ข้าข้าดีใจมากเลยนะที่เจอเจ้าอีกข้าข้าคิดถึงเจ้าตลอดเวลาเลย
ว่าจริงอะ
จริงสินี่นี่ซื้อขนมมาให้ด้วยอร่อยมากข้าว่าเจ้าคงชอบนะ
รู้ได้ไงว่าอร่อยพี่แอบกินละสิ
รู้ได้เอ้ยเปล่าเปล่าข้าข้าไม่ได้ตั้งใจกินข้าไม่กล้าแอบหรอกกินข้าคนเขาบอกว่าอร่อยน่ะ
นี่ข้าล้อเล่นพี่สนุกสนุกเท่านั้นแหละพี่ชายนี่เชื่อคนง่ายจริงๆคนขายก็ต้องบอกว่าขนมตัวเองอร่อยทั้งนั้นแหละ
จริงด้วยข้าโง่
อ๋อขนมเละเทะหมดแล้ว
เออ ตอนสู้กันเมื่อกี้มันคงเละอ่ะเออทิ้งๆไปเลยเดี๋ยวซื้อให้ใหม่นะ
อืมมันไม่ต้องหรอกข้าจะกินชิ้นนี้แหละ
เออ
พี่นี่ดีกับข้าจริงๆขนมที่พี่ให้มามันเป็นขนมที่อร่อยที่สุดในโลก
เออน้องเจ้าเป็นไรอ่ะเจ็บตรงไหนหรือเปล่าทำไมร้องไห้ไปพักกับข้าเลยนะเราจะได้คุยกันอ่ะ
พี่โง่
เอ้าน้อง
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมพวกเราไปกันเถอะ ดีจริงๆที่แท้เจ้าคือลูกศิษย์ของเจ็ดประหลาดกังหนำแถมพี่เบงยังสอนวิชาลมปราณให้เจ้าด้วยต่อไปลองเจ้าไม่ต้องห่วงแล้ว
ฮะข้าต้องประลองอะไรอีกเหรอ
อ้าวเจ้าไม่รู้รายละเอียด งั้นคงต้องรออาจารย์เจ้ามาเล่าแบบละเอียดแล้วล่ะข้าแค่รู้ว่าพี่คุสกิกับอาจารย์เจ้านัดพาลูกศิษย์มาประลองฝีมือกันและลูกศิษย์ของท่านก็พี่ก็คือเจ้าองค์ชายนั่นนั่นแหละไอ้หน้าหล่อนั่นน่ะ
เออเออข้าต้องขออภัยที่ล่วงเกินข้าไม่รู้เขา
ไม่ต้องขอโทษหรอกเจ้าทำดีแล้วเจ้าเป็นฝ่ายเขาเป็นฝ่ายผิดรังแกคนอื่นก่อนเรื่องนี้เนี่ยข้าไปบอกให้ท่านพี่คุซุกิลงโทษเขาตามกฎสำนัก แต่เอะมันก็แปลกนะปกติพี่คุซุกิเกลียดชังพวกใต้กิมมากแต่คราวนี้ทำไมไปรับองค์ชายใต้กิมมาเป็นศิษย์แถมสอนเขาจนมีฝีมือไม่ธรรมดาถือว่าเข้ากันเก่งทีเดียวแหละ
ใช่ครับเขาเก่งกว่าข้า
อืมแต่ก็แปลกอีกอะนอกจากวิชาของชวดจริงแล้วมันดูเหมือนมันยังมีวิทยายุทธอื่นๆอีก มันโหดเหี้ยมเหมือนพวกวิชามารแต่เจ้าก็เห็นแผลมือนั่นใช่ไหม
ครับข้าข้าคุ้นๆเหมือนกันว่าเคยเห็นบาดแผลแบบนั้นที่ไหนมาสักที่หนึ่งเนี่ยครับ เฮ้อ ขออนุญาตพบท่านนักพรตครับ
หืมใครกัน
คำนับคำนับ ข้าน้อยรับคำสั่งจากองค์ชายน้อยให้นำของกำนันมามอบแด่ท่านนักพรตพร้อมนำจดหมายเรียนเชิญท่านนักพรตกับท่านก๊วยเจ๋งไปงานเลี้ยงในวัง
ตกลง
เชิญท่านนักพรตขอรับ ทางนี้เลยมามามา
ท่านนักพรตกับท่านพี่ก๊วยให้เกียรติมา นับเป็นวาสนาของข้าจริงๆ
ยายเจ้าไม่เรียกข้าว่าอาจารย์อาเดี๋ยวจะฟ้องอาจารย์เจ้าให้ดู
อาจารย์ของข้าอยู่ในวังนี้แล้ว ท่านนักพรตต้องการพบหรือไม่
ฮะอยู่นี่แล้วนะ
ข้าจะเชิญอาจารย์ออกมาพบท่าน ข้าขอแนะนำด้านนี้คือ เล้งตีเสียงหยิน ท่านหลวงจีนทิเบต ท่านเนียจืออ๋อง หมอยาเทวดา
ข้าเอง
ซาซงเทียน อาจารย์สี่ปีศาจฮวงโห โฮ่ทงไฮ้ มังกรสามหัว และท่านอาวเอียงเข็ก
ท่านพี่มันนี่แหละศิษย์ของเจ็ดประหลาดกังนำเจ้าเองเหรออาจารย์เจ้าอยู่ไหน
อาจารย์ข้ายังเดินทางมาไม่ถึงขอรับไม่ทราบว่าท่านมีธุระใด
<laughs> ท่านพี่เจ้าเด็กคนนี้เป็นพวกมองโกเคยช่วยเตมูจินแข็งข้อเราจับมันไปให้ท่านอ๋องเถิดทำความดีความชอบ ประเสริฐ
ร้านชายคนนี้มากับข้าห้ามยุ่งกับเขา
กรุณาอยู่ในความสงบครับ กรุณา นานะ
ฝีมือเราคู่ขี้กันแต่พวกมันคนเยอะกว่าต้องหาทางถอย
ฝีมือเจ้านักพรตร้ายกาจแต่เจ้าชุดขาวนี่พวกใครกันแน่วะเนี่ย
พวกนี้ฝีมือร้ายกาจเราต้องสงวนท่าทีไว้ก่อน อย่าตีกันครับอย่าตีกัน
นั่นอาจารย์มาแล้วคารวะท่านอาจารย์
เจ้าเล่นตลกอะไรท่านพี่คุซุกิอยู่ไหน
นี่ไงอาจารย์ข้าเคยสอนข้าเล่นตบแปะตอนเด็กๆนักพจน์คูซูกีเขาก็เป็นแค่หนึ่งในอาจารย์ของข้าเท่านั้น
โอหังไปแล้วคือเจงเรากลับ
ครับ ท่านกลับได้แต่เด็กนี่กลับไม่ได้
เอาสิข้าพามาก็ต้องพากลับเรามาแลกคนกันดีกว่า ถ้าองค์ชายเป็นอะไรไปพวกเจ้าจะรับผิดชอบไหวหรือ
ข้าจะเชื่อเจ้าได้อย่างไร
ข้าเฮงชุยสำนักชวนจินพวกเราซื่อสัตย์ถือคุณธรรมเจ้าล่ะจะรักษาสัจจะแค่ไหนเจ้าเองก็มีชื่อเสียงในยุทธจักรนะ
ได้เราปล่อยคนพร้อมกันแต่ถ้าเจออีกข้าไม่ละเว้นแน่
งั้นข้าอำลาแล้วกันพบกันโอกาสหน้า
ถ้าท่านนักพจน์มีเวลาว่างโปรดมาสนทนากันอีกครั้งผู้เยาว์จะได้รับการสั่งสอนให้เป็นไป
ไม่ต้องมาพูดหรือเรื่องของเจ้ายังไม่จบเราต้องเจอดีกัน
รอก่อนนะพจน์
ฉันไม่ ฉันไม่มีสัจจะ
เราปล่อยเด็กแล้วแต่เราไม่ปล่อยท่าน
ท่านท่านท่านพุทธ ขอบคุณที่ อมอ้อมมือก็แจกเรากลับไป โอ้โหท่านนักพจน์ท่านสุดยอดเลยท่านมีวิทยายุทธยอดเยี่ยมจริงๆ เอาเอาท่านนักพจน์เป็นอะไรมากไหมครับท่านท่านนักพจน์ ก็จะเราเรากลับลงเตรียมเดิมไม่ได้หาลงเตรียมใหม่ที่อยู่ชานเมืองไกลจากผู้คนเร็วหาคนที่นี่ไปคอยไปก่อนพักข้าโดนพิษ